สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับสวัสดีประจำช่วงของเย็นย่ำค่ำมืดวันพุธที่สามกันยายนนะครับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราก็มาติดตามสภาพอากาศกันเป็นประจำ ทุกวันนะครับช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนแล้วก็นะครับในวันนี้เนี่ย มีปริมาณของฝนนะครับแอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่ามีฝนทุกภาคแล้วก็ตกหนักจริงนะครับแต่มันเป็นในพื้นที่ใดกันบ้างล่ะนะครับเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็ตั้งคำถามว่าในพื้นที่ที่ตนอยู่นะครับไม่มีปริมาณของฝนเลยนะครับปริมาณของฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือก็ดีนะครับตกกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมไป บริเวณทางช่วงภาคกลางก็ดีนะครับโดยเฉพาะภาคกลางโซนแถวนี้แถวทางกาญจนบุรีนะครับแถวทางภาคกลางฝั่งตะวันตก บริเวณทางภาคอีสานตรงไหนกันบ้างล่ะก็คือตามโซนตรงนี้นะครับคือแถวทางชัยภูมิทางโคราช บุรีรัมย์นะครับทางสุรินทร์ในบางแห่งตรงนี้นะครับจะค่อนข้างเป็นพิเศษเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับแล้วก็บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกตรงนี้นะครับ บริเวณทางภาคใต้ช่วงนี้ก็จะเป็นตรงแถวๆนี้ทางตอนกลางๆนะครับเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงกันไปทีละอย่างละอย่าง เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วก็เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องอ่าน่าจับตาในช่วงนี้ก็คือเจ้าหย่อมลูกใหม่ นะครับบางท่านที่เป็นขาประจำ เอฟ ซี ขาประจำของแอดมินรุตสิทธิคนจนเนี่ยจะทราบกันดีแล้วก็ทราบก่อนใคร นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างเช่นพายุทั้งสองลูกก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับก็มีเวลาเตรียมตัวรับมือกันแบบถมทืดเลยหลายวัน นะครับเพราะว่าแอดมินจะแจ้งเตือนนะครับความคืบหน้า แล้วก็ความน่าจะเป็นล่วงหน้านะค่อนข้าง ให้เวลากับพ่อแม่พี่น้องหลายวัน โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนชาวไร่ชาวนาเป็นเช่นไรกันบ้างครับ ได้รับไร่ละพันกันหรือยังนะครับ ก็สามารถเข้ามานะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนรายงานสภาพอากาศกันได้นะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยสารทุกข์สุขดิบนะครับพูดเล่นกันได้นะครับข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับจากในภาพล่าสุดนะครับถ้าเราดูจากในการอัปเดตของแบบจำลองหรือว่าของโมเดลเนี่ย ในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันเนี้ยนะครับวันพุธที่สามกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในอีกประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงข้างหน้านะครับ จะมีความกดอากาศต่ำหรือว่าถ้าหากว่าเราดูอาศัยดูจากพื้นกระแสของลม ในระดับพื้นผิวในกระแสของลมชั้นฝนฟ้าคาดการณ์ของโมเดลเนี่ย จะเห็นในทะเลจีนใต้นะครับ พัดด้วยกระแสของลมที่มีการหมุนลักษณะยกปริมาณความชื้นก็คือหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกา นะครับในช่วงวันศุกร์ที่ห้ากันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเจ้าหย่อมลูกนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมานะครับอย่างช้าๆนะครับเคลื่อนตัวมาแล้วก็จะเคลื่อนตัวมาเข้าใกล้กับ จากการอัปเดตล่าสุดนะครับเราก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ ในช่วงวันเสาร์ที่หกกันยายนก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาเข้าใกล้ กับบริเวณชายฝั่งนะครับของทางช่วงประเทศจีน นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมาเข้าใกล้กับแถวบริเวณทางเกาะไหหลำในช่วงวันอาทิตย์ที่เจ็ด กันยายนนะครับพอในช่วงวันที่แปดก็โมเดลนะครับของ อี ซี เอ็ม เนี่ยก็คาดการณ์ว่าอาจจะลงสู่บริเวณทางอ่าวตังเกีย นะครับแล้วความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทางเวียดนาม ทางบริเวณอ่าวตังเกียแล้วก็ตามแนวชายฝั่งของทางประเทศเวียดนาม นะครับแน่นอนนะครับถ้าเราดูจากในภาพนี้ เราก็จะเห็นในประเทศไทยของบ้านเราจะมีปริมาณของฝนเพิ่ม ในช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปดกันยายนเป็นต้นไป นะครับเพราะอะไร และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมจากพื้นกระแสของลมบนชั้น มรสุมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ามรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย จะมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องซึ่งก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกว่าโมเดลมีการเปลี่ยน กระทันหันนะครับมีการอัปเดตใหม่ก่อนหน้านี้บอกว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่มรสุมจะมีกำลังแรงจากนั้นจะอ่อนกำลังลงนะครับ ซึ่งจากการอัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยเจ้ามรสุมเนี่ยนะครับจะมีกำลัง ทรงๆตัวอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับยิงไปจนถึงช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปด นะครับก็ยังคงมีกำลังในระดับปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทย แล้วก็ตรงนี้คือหย่อมนะความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราดูจากเส้นทางแล้วก็ทิศทางเป็นไงครับ ก็คือพัดพาความชื้นเข้ามานะปกคลุม ในประเทศไทยของบ้านเราอย่างต่อเนื่องฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่ในประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนฟ้าคะนองนะฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ได้ ในช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้าก็ถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดในรอบนะครับที่จะมีปริมาณของฝนฟ้าคะนองปริมาณของฝนตกหนักนะครับประจำเดือนกันยายนเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันครับเริ่มต้นในช่วงแรกนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาเช็คในส่วนของข้อมูลนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาไทยบ้านเรานะครับเป็นข้อมูลการอัปเดตประจำช่วงวันที่สามกันยายนนะครับปีพศสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคือประเทศไทยของบ้านเรานะครับอ่ามันอาจจะหน้าจออาจจะเล็กไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็พยายามอ่าก็พอพอดูรู้เรื่องนะครับว่านี่ คือประเทศไทยของบ้านเรานะครับแล้วก็นี่ก็คือแนวร่องมรสุมนะครับ ขนาดนี้มันพาดผ่านอยู่แถวนี้นะครับแนวร่องมรสุมแล้วก็ ในประเทศไทยของบ้านเราเนี่ยมันมีความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุม จึงเป็นปัจจัยแล้วก็สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในวันนี้นะครับสามกันยายน นะครับแนวร่องมรสุมเนี่ยก็ในช่วงนี้นะครับมันเคลื่อนตัวลงมาค่อนข้างต่ำลงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเจ้าหย่อมลูกใหม่นะครับที่มันจะมาช่วงวันที่ประมาณ วันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดในทะเลจีนใต้ลูกใหม่ ที่กำลังมาจากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับผ่านบริเวณทางเกาะประเทศฟิลิปปินส์ตรงนี้นะครับแล้วลงสู่ทะเลจีนใต้ ในช่วงวันที่หก เจ็ด แปดเนี่ยนะครับก็มันก็มีแนวโน้มที่เส้นทางอาจจะเคลื่อนตัวต่ำลงนะครับมาตามมาตามแนวร่องมรสุม แต่เราก็ต้องคอยอ่าจับตานะครับว่าแนวร่องมรสุมเนี่ย จะมีการขยับเขยื้อนขึ้นไปหรือเปล่า ถ้ามีแนวร่องมรสุมถ้าเคลื่อนตัวขึ้นไปเนี่ยก็ส่งผลทำให้เส้นทางของเจ้าหย่อมเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตาม แต่จากการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับณปัจจุบันมันให้เหินขึ้น ทางช่วงจีนตอนใต้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อเป็นการประมาท เราก็ต้องมาจับตาดูนะครับว่ามันจะเคลื่อนตัวลงมาต่ำลงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีความน่าจะเป็นสูงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับคือบริเวณทะเลจีนใต้นะครับตรงนี้คือบริเวณทะเลจีนใต้ส่วนตรงนี้นะครับก็คือพายุดีเปรสชันนะครับซึ่งมันอยู่ห่างไกลกับประเทศไทยของบ้านเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับแต่ว่าเผื่อว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านสงสัย นะครับว่าเจ้าตัว D ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันคืออะไรมันคือ depression นะครับ เจ้าตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทยของบ้านเราแล้วก็ไม่ใช่หย่อมลูกใหม่ที่จะเกิดขึ้น หย่อมลูกใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดอ่าวันนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดขึ้นภายภายในอีกสี่สิบแปดชั่วโมงข้างหน้านะครับต่อจากวันนี้เป็นต้นไปในช่วงสัปดาห์นี้นะครับวันที่สามถึงวันที่เจ็ดกันยายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและก็ปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางช่วงภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกทมและปริมณฑลนะครับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านและก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ยังคงพัดปกคลุมยังคงต้องเฝ้าระวัง น้ำหลากนะครับแล้วก็จากปริมาณของฝนที่ตกลงมาสะสมโดยเฉพาะในพื้นที่ของทางช่วงภาคเหนือตอนล่างจังหวัดพิจิตรจังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แต่อาจจะเป็นผลดีสำหรับ ทางช่วงภาคอีสานทางตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออกทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ที่จะมีปริมาณของฝนเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่อาจเป็นอุปสรรคการเดินทางฝนตกถนนลื่นต้องเพิ่มความระมัดระวังพกร่มเสื้อกันฝนนะครับฝนมักจะเกิดขึ้นได้หลายช่วงนะครับในช่วงนี้ ส่วนบริเวณทางช่วงภาคใต้นะครับมรสุมยังคงมีกำลังในระดับปานกลางอิทธิพลของมรสุมเนี่ยทำให้มีฝนตกหนักนะครับในบริเวณทางช่วงภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็ทางฝั่งตะวันออกชาวเรือชาวประมง ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากนั้นนะครับส่วนในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในประเทศไทยของบ้านเรานะครับยังคงมีฝนตกกระจายตัวหลายพื้นที่ เน้นย้ำนะครับ แปดถึงสิบสอง ยังคงมีฝนตกกระจายตัวอยู่หลายพื้นที่นะครับและยังคงมีฝนตกต่อเนื่องหนักเบาสลับกันในบางวัน ส่วนมากบริเวณทางช่วงภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานทางตอนกลางตอนล่างนะครับ แล้วก็ภาคกลางทางกทมทางปริมณฑลนะครับอิทธิพล ยังคงมาจากล่องมรสุมที่พัดผ่านและหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม บริเวณทางช่วงภาคกลางนะครับก็ขอให้ติดตามข้อมูลนะครับข้อมูลนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่และจากในภาพนี้นะครับก็คือเรดาร์คาดการณ์นะครับของกรมอุตุนะครับในช่วงวันที่สามกันยายนวันนี้ก็เห็นไหมครับเน้นพื้นที่แถวนี้นะครับก็เป็นไปดังตามคาดเลยก็คือทางช่วงภาคอีสานทางฝั่งตะวันตกแถวทางชัยภูมิ นครราชสีมาทางบุรีรัมย์ช่วงนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็มีเกิดขึ้นทีนี้คาดการณ์ในวันที่สี่กันยายนนะครับก็วงเป็นอาสี่เหลี่ยมเลยนะครับพวกนี้แถวทางช่วงภาคตะวันออกนะครับทางจันทบุรีแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตราดนะครับเน้นเป็นพิเศษพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเป็นจุดเป็นหย่อมแถวทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นช่วงๆไปบริเวณทางภาคกลางตะวันตกแล้วก็ ภาคใต้ช่วงนี้ยังคงต้องทำใจปริมาณของฝนตกชุกปริมาณฝนตกสะสม นะครับเพราะว่าอิทธิพลของมรสุมที่มีกำลังในระดับปานกลางยังคงปกคลุม อย่างต่อเนื่องทำให้มีฝน นะครับเกิดขึ้นได้ในทุกวันช่วงนี้ตกได้ตกดีนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ห้ากันยายนนะครับคาดการณ์จากแผนภาพ คาดการณ์ของโมเดลเนี่ยก็จะมีฝนดีเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะทางช่วงภาคตะวันออกนะครับทางอ่าตั้งแต่จันทบุรีจังหวัดตราดแล้วก็มีเป็นจุดสีแดงๆนะครับจุดสีแดงแล้วก็เขียวค่อนข้างเข้มปกคลุมนะครับขยายตัวเป็นวงกว้าง ก็มีโอกาสเกิดขึ้นทางอีสานทางฝั่งตะวันตกนะครับทางอีสานฝั่งตะวันตกแล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงในบางจุดในบางหย่อมมีโอกาสฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ จากนั้นในช่วงวันที่หกกันยายนนะครับแนวโน้มเป็นไงครับ ปริมาณของฝนนะครับจะกลับมาเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักในประเทศไทยหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ดีภาคกลางก็ดี ภาคตะวันออกก็ดีภาคใต้ฝนก็เพิ่มภาคเหนือเรียกได้ว่าทุกภาคนะต้องจับตา ช่วงตั้งแต่วันที่หกกันยายนเป็นต้นไปนะครับสภาพอากาศเริ่มแปรปรวนอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงวันที่หกกันยายน ในช่วงวันที่เจ็ดนะครับดูเหมือนว่ามีอะไรเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้นะครับเพราะว่าปริมาณความชื้นเนี่ย ก็จากมรสุมเนี่ยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นเห็นไหมครับทำให้มีฝนหนักๆเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็พื้นที่ด้านรับมรสุมอย่างเช่น ภาคใต้ฝั่งตะวันตกระนองจันอ่ะขออภัยครับทางระนองพังงาภูเก็ตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีผลกระทบร่วมเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับ ทางภาคตะวันออกทางจันทบุรีทางจังหวัดตราดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผลกระทบตามๆกันมานะครับแล้วก็ในวันที่แปดนะครับวันที่เก้าเห็นไหมครับ ก็สืบเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับมันดูได้ที่สิ้นสุดถึงแค่อ่าในทะเลจีนใต้ ทางช่วงตอนกลางๆเท่านั้นซึ่งถ้าเราดูภาพเยื้องออกไปนะครับจากโมเดลเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำที่มันเกิดขึ้น นะครับแต่จากในภาพนี้เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในประเทศไทยของบ้านเรานั่นเอง นะครับว่าผลผลพวงและก็ผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่ใดบ้างก็คือจะเน้นหลักๆก็คือทางภาคตะวันออกนะครับแถวทางอ่ะระยองจันทบุรีจังหวัดตราดเนี่ยก็เตรียมตัวรับมือนะครับฝนเพิ่มแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นช่วงๆนะครับขึ้นอยู่กับวันแล้วก็เวลาภาคกลางภาคเหนือภาคใต้จากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตนะครับพาท่านผู้ชมมาเช็คหลายภาคกันนะครับภาคเหนือนะครับก็คาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็ปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมจะค่อนข้างแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดมุกดาหารจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษและก็ทางจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมช่วงนี้จะค่อนข้างแปรปรวน ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางคาดการณ์ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดชัยนาท จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดลพบุรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสระบุรี จังหวัดกาญจนบุรีและทางจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดสระแก้ว จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และบริเวณทางช่วงจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสงขลา และก็ทางจังหวัดยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ คาดการณ์มีฝนฟ้าคะนอง อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณทางจังหวัดระนอง และก็ทางจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเรามาดูพื้นที่ฝนสดกันนะครับ ขณะนี้ที่เรากำลังรับชมแล้วก็รับฟังผ่านภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็อย่างที่เราได้อธิบายไปว่าช่วงนี้นะครับ มรสุมนี่กำลังแรงนะครับ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็โมเดลมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับ เกินคาดนะครับวันนี้ นะครับ เริ่มกันที่ทางช่วงภาคเหนือนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นคลายร้อนนะครับ ทางช่วงชัยประการ นะครับ ทางตอนล่างๆของทางช่วงแม่อายหลวงนะครับ ก็มีฝนเกิดขึ้นทางพร้าว กำลังเข้ามาทางเชียงดาว ทางบ้านปิงโขงนะครับ ทางบ้านล้อมทาง แล้วก็ทางช่วงบ้านแดนดินนะครับ บ้านแดนดินลงมา ทางช่วงห้วยน้ำกลืนนะครับ ทางช่วงห้วยน้ำกลืน แล้วก็ทางบ้านวังมาริวนะบ้านวังมาริวทาง ล่างๆของทางถ้ำลอดนะครับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนในตัวอำเภอเมืองนะครับทางบ้านหมอกจำแปทางห้วยฮีนะครับแล้วก็ทางห้วยทรายทางบ้านแก่นฟ้า ทางบ้านห้วยนาทางขุนยวมทางแม่สุรินทร์ นะครับก็มีฝนตกกระจายตัวนะครับวันนี้เรียกได้ว่า ถ้าหากว่าเราดูจากในภาพรวมก็คือครึ้มๆส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีตกโปรยปลายลงมาเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดตลอดช่วงเลยนะครับทางช่วงภาคเหนือนะครับเนี่ยนะครับก็ขยายตัวแล้วก็ตกเป็นวงกว้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ดี นะครับทางจังหวัดลำพูนลำปางจังหวัดเชียงใหม่ นะครับหลายจังหวัดครอบคลุมนะครับวันนี้บริเวณแถวทางอมก๋อย นะครับทางยางเปียงทางใกล้ๆกับทางดอยเต่า ทางห้วยสาลาทางบ้านแม่ตื่นนะครับ แล้วก็แถวทางท่าสองยางลงมาทางแม่สอดเจดีย์โคพบพระนะครับวันนี้นะครับทางช่วงบ้านแม่กาสาเนี่ยนะครับแม่กาสาทางห้วยปูแถวทางแม่กองน้อย ทางโป่งน้ำร้อนทางของหลานนะครับก็มีฝนตกเป็นช่วงๆตลอดช่วงไปนะครับจังหวัดลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็มีมีประปรายแถวทางจังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่เด่นชัย แล้วก็ทางช่วงจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครึมๆเป็นส่วนใหญ่ ทางศรีสำโรงสวรรคโลกสุโขทัย ทางใกล้ๆกับทางอ่าบ้านนายางนะบ้านนายางแล้วก็ ทางช่วงอ่าตะพานหินเริ่มเข้านะครับทางบางมุนนาคทางบึงนารางทางชุมแสงทางหนองบัวนะครับกำลังตกหนักอยู่ทางแถวทางชนแดนทางบ้านโคกยาว ทางบ้านเนินม่วงนะครับแถวทางบ้านวังจานทางบ้านขมวดแล้วก็บ้านน้ำวิ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็กำลังตกหนักทางห้วยใหญ่ทางน้ำเดือนะครับ แล้วก็ทางทรัพย์เจริญทางกุดชุมแสงนะครับขณะนี้กำลังตกหนักนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกับทาง ชัยภูมินะครับวันนี้จากนั้นนะครับเราไปต่อกันที่ทางช่วงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยวันนี้นะครับทางช่วงจังหวัดเลย ทางน้ำโสมนะครับทางอ่ามีครึ้มๆทางช่วงอำเภอนนวารีทางพำไผ่นะครับทางอำเภอท่าบ่อนะครับครึ้มๆครึ้มๆอย่างเดียวนะครับวันนี้ ในช่วงเย็นยามค่ำมืดวันนี้ทางหนองสองห้องนะครับทาง พลค้องนะครับ ก็เป็นกลุ่มเมฆที่เคลื่อนตัวผ่านแล้วก็แถวทาง นาส้มโฮงนะครับมีฝนตกนะครับทางนาส้มโฮงนากลาง ทางบ้านชัยมงคลทางบ้านหินรับ ทางจังหวัดหนองบัวลำพูในตัวอำเภอเมืองนะครับก็มีฝนตกนะครับทางบ้านเสาเรานะครับแล้วก็ ทางกุดน้ำใสทางกุดดูทางนาคำ ทางดอนปอทางสายมูลนะครับทางบ้านคำจันทร์ ทางคำก้อมนะครับบ้านคำก้อมแล้วก็บ้านหนองว่า ก็มีปริมาณของฝนตกหนักนะครับทางอย่างน้อยทางดอนตูมทางบริเวณอาบ่อบือนะครับ แล้วก็ทางเปื่อยน้อย ทางขวาวไร่นะครับตกกระจายตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนี่ยนะครับก็มา ขึ้นอยู่กับในช่วงเวลาและก็กลุ่มฝนเคลื่อนตัวผ่านนะครับกาฬสินธุ์โพชัย นามนคำชมพูดงเย็น ทางกูชีนารายนะครับ ตกเป็นจุดเป็นหย่อมทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทางวาปีปทุมทางช่วงนาเชือกกุดรังบ้านไผ่ นะครับทางอ่านี่นะครับทางขวาวไร่เนี่ยนะครับทาง อ่าบ้านดอนตะแบงทางโนนสวรรค์นะครับบ้านโนนสวรรค์ทางพล ทางกุดลูหนองขามนาดีนะครับทางบัวใหญ่ทางสีดา ทางบ้านกันกงทางจตุรัสนะครับแล้วก็ทางบ้านปางทางคง ทางบ้านกฐินทางพิมายทางบุสนวนในทางผาทองคำนะครับทางบ้านตื่อแล้วก็หนองบัวโคกนะครับทางบำเหน็จนรงค์นี่ค่อนข้างตกหนัก นะครับบำเหน็จนรงค์แล้วก็กำลังเข้าแถวทางด่านขุนทด นะครับเข้าทางนครราชสีมาทางโนนสูงพิมาย กำลังโดนถล่มแล้วนะครับแล้วก็ทางโชคชัย ทางโชคชัยทางคอนบุรีทางกุดโบดนะครับ ทางบริเวณแถวในช่วงตัวอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวรับมือได้เลยนะครับฝนกลุ่มฝนชุดใหญ่กำลังเข้านะครับแถวทางอำเภอขามทะเลสออำเภอโนนไทยนะครับอำเภอโชคชัยทางช่วงอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนแดงนะครับอำเภอปักธงชัยอำเภอสูงเนินอำเภอโนนสูงอำเภอจักราชนะครับอำเภอสีคิ้วอำเภอขามสแกแสงนะครับอำเภอพระทองคำอำเภอหนองบุญมากนะครับอำเภอคอนบุรีอำเภอพิมายนะครับอำเภอห้วยแถลงอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอคงอำเภอด่านขุนทดอำเภอปากช่องนะครับอำเภอเสริงสางอำเภอเทพารักษ์อำเภอปะทายอำเภอชุมพวงอำเภอบัวใหญ่อำเภอเมืองยางนะครับอำเภอแก่งสนามนางอำเภอบัวรายอำเภอศรีดาแล้วก็อำเภอลำทะเมนชัยนะครับ อันนี้คือพื้นที่เสี่ยงของทางโคราชนะครับทางจังหวัดนครราชสีมาก็เตรียมตัวนะครับรับมือวันนี้ชุดใหญ่ ไฟกระพริบนะครับถล่มนะครับแล้วก็ ทางช่วงอ่ะจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดก็มาเป็นช่วงๆแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้กำลังถล่มแถว ทางตอนล่างของทางอ่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแถวทางตอนกลางๆเนี่ยนะครับแถวทางอำเภอหนองหงส์อำเภอหนองกี่นะครับอำเภอชำนิอำเภอแล้วก็ทางช่วงอำเภอนางรองนะครับ อำเภอนางรองอำเภอปากคำนะครับอำเภอระหานทรายเนี่ยนะครับ ก็มาเป็นช่วงๆมาไปละลอกเลยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ทางบุงช้างเนี่ยนะครับทางพระพาชัยมาทางเดือพัฒนานะครับอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ทางช่วงตอนบนครับอำเภอสตึกนะครับ ก็เป็นจุดเป็นหย่อมนะครับทางทางสังขะทางภูสิงห์ นะครับทางตอนล่างๆไทยแล้วก็กัมพูชา นะครับก็โดนฝนถล่มกันไปนะครับในช่วงเย็นยามค่ำมืดวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าขอแสดงความดีใจด้วยกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ นะครับหลายพื้นที่รอคอยกันมาของฝนนะครับ ทางช่วงภาคตะวันออกกันบ้างนะครับแถวทางช่วงอ่าบ้านสร้างนะครับแถวทางปราจีนบุรีทางศรีมโหสถนะครับวันนี้ก็มีฝนเข้าแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวไป อ่าปกคลุมแถวทางช่วงบางน้ำเปรี้ยวต่อนะครับอันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับแล้วก็กลุ่มต่อมาแถวทางช่วงวังใหม่ทางของหาด ทางของตะเกาบ่อทองนะครับแล้วก็ทาง เกาะจันตอนล่างๆของเกาะจันนะครับทางหนองใหญ่ทางคลองพูทางเขาชะเมาชุมแสง ทางแกลงทางน้ำเพนนะครับแล้วก็ มีมีปะปลายบ้างแถวทางทุ่งขนานทางสอยดาว ทางสอยดาวทางโป่งน้ำร้อนนะครับวันนี้แถวทางห้วยสะท้อนนะครับแล้วก็ คาดว่าทางท่าใหม่ทางคุ้งวิมานก็จะได้รับผลกระทบนะครับต่อไป จากนั้นนะครับทางช่วงภาคกลางวันนี้นะครับภาคกลางวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะตกกระจายกระจายนะครับก็ในช่วงอ่ะบ่ายๆวันนี้ก็คงยังคงยกเว้นทางภาคใต้โซนกรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลที่น้อยกว่า พื้นที่อื่นๆเขานะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มเนี่ยกลุ่มฝนก็กำลังเคลื่อนตัวนะครับอาจจะมาในช่วงประมาณเย็นย่ำค่ำมืดนะครับมาช่วงค่ำๆหน่อย ทางโซนภาคกลางตอนล่างนะครับกรุงเทพปริมณฑล นนทบุรีปทุมธานีนครปฐมนะครับแถวทางช่วงอาสมุทรปราการนะครับสมุทรสาคร นะครับก็เตรียมตัวรับมือนะครับซึ่งถ้าหากเราดูจากในภาพนี้นะครับขณะนี้ก็แถวทางอู่ทองสองพี่น้องทางสุพรรณเนี่ยนะครับสุพรรณศรีประจันทางดอนเจดีทางเราขวัญ เนี่ยนะครับทางพนมทวนทางผาแสนทางกำแพงแสนทะเลบกนะครับทางท่าม่วงนะครับท่าม่วงแล้วก็มีป่าปลายแถวทางกาญจนบุรีทางจอมบึง นะครับกำลังเคลื่อนตัวมาทางอ่าเนินม่วงนะครับ ทางโพธารามคือด่านต่อไปนะโพธารามบ้านโป่งก็เตรียมตัวนะครับแล้วก็ตัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็คาดว่าทางจังหวัดนครปฐมเนี่ยก็น่าจะประมาณช่วงเย็นๆเกือบๆค่ำๆนะครับ ก็จะมีมาอีกระลอกหนึ่งนะครับก็หนักพอสมควรอยู่นะครับนครปฐม แถวทางบางเลนก่อนนะครับโดยจะโดนทางบางเลนโดนทางนครชัยศรีสามพราน นครชัยศรีนครชัยศรีสามพรานแถวศาลายา อ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับแล้วก็ขยายตัวนะครับแถวทางสมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานี เสาตรงหินปากเกร็ดนะครับแถวทางบางแคบางเขน นะครับแล้วก็ทางช่วงบางบัวบางบัวทองนะครับทางสามโคกพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ทางอ่างทองสิงห์บุรีต่อไปนะครับตอนนี้มันถึงแถวทางช่วงศรีประจันดอนเจดีทางสุพรรณแล้วนะครับทางโพตะควรนะครับก็เตรียมตัวนะครับพี่น้องภาคกลางนะครับ จากนั้น ไปดูทางช่วงภาคใต้กันบ้างนะครับภาคใต้วันนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ตามที่เราได้นั่นไปก็คือถ้าหากว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ขาประจำนะครับติดตามแอดมินทุกคลิปนะก็ต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วย นะครับเมื่อคลิปช่วงเช้านะครับแอดมินก็บอกไปแล้วว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นทางช่วงภาคใต้ตอนกลางซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ภาคใต้ตอนกลางซะเป็นส่วนใหญ่เพราะอะไรนะก็ได้อธิบายไป เมื่อช่วงเช้านะครับนี่นะครับทางเกาะสองครับเกาะสองทางจังหวัดระนองเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นทางท่าชนะทางกุระบุรีตะกัวป่า ทางพังงาเนี่ยนะครับตกหนัก ถึงหนักมากครับพังงาท้ายเหมืองทางแล้วก็ทางภูเก็ตเกาะยาวเขาพนม ทางจังหวัดกระบี่นะครับทางช่วงทุ่งแสงพระแสงนะครับทางนาสารเนี่ยนะครับแล้วก็ทางสุราษฎร์ธานีทางสีชน ทางท่าศาลาทางนครศรีธรรมราชบ้านกลองทุ่งสงนะครับ แล้วก็ทางทุ่งยางงามทางจังหวัดตรังนะครับแล้วก็มีป่าปลายลงมาทาง อาควนโดนสตูลนะครับทางคลองแงะหาดใหญ่สงขลาทางควนเนียงจะนะนาทวีนะครับทางสะเดาทางสะบ้าร้อยทางอ่าสะบ้าย้อยทางยะลานะครับทางปัตตานี แล้วก็ คาดว่านะครับในช่วงประมาณหัวค่ำๆมันน่าจะขยายตัวเป็นวงกว้างนะครอบคลุมทั้งยะลาทั้งนราธิวาสทั้งเบตงทั้งสุไหงโกลกต่อไป นะครับแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเช่นปันนังสตา นะครับก็ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องแล้วก็เตรียมตัวรับมือนะครับเพราะว่ากลุ่มฝนเนี่ยมันกำลังเคลื่อนตัวมาจากทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือนะครับกำลังอาลงสู่ทางใต้ค่อนไปทางตะวันออกนะครับเพราะว่าพี่น้องทางภาคใต้เตรียมตัวรับมือนะครับมันกำลังเคลื่อนตัวมาจากทางช่วงยะลาแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ทางปัตตานีทางยะลาเนี่ยก็มีฝนเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่นะครับหากว่าเส้นทางของเจ้าหย่อม ลูกใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดโดยทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ